ATauuth14
ไม่เข้าเลย
มันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว cutscene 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 เอ้ยมันเขียนว่ากำลังโหลดนี่หว่าแสดงว่าไม่ใช่ cutscene มันกำลังโหลดอุ้ย
ต้องไม่ดีขึ้น
ตกใจ เห็นไหม map มันเปลี่ยนไปไหมปอน
เห็นแค่ประตูไม่มีกลอน
เฮ้ยประตูเปลี่ยนใหม่ดีกว่าเห็นไหมประตูมันดูเปลี่ยนใหม่
จริงจังเลย
ประตูมีแอนิเมชันด้วยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง
ส่วนใหญ่ประตูจะเปิดแบบปกติป่ะเหมือนไมค์ครับ
มันเขียนว่า help อ่ะเพื่อน
สว่าง น่ารำคาญที่หาย
เกม ผีมันคงจะให้มืดอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนนะ เฮ้ยอะไรน่ะ0 0 0 0แล้วก็0 0
นั่นหมายว่าแมปจะดูสว่างขึ้น หรือแมปไม่โหลดไม่รู้
โอ้ Find the key now I can open the gym door อ๋อเขาบอกว่าเจอกุญแจแล้วฉันควรจะเปิดประตูได้แล้วสำรวจ map ก่อนนะแล้วเราค่อยเล่น สำรวจ map ก่อน
ไม่ขอถามกันไอปอนตัวไหนวะ
นี่ไงฟรีแมนไงนะไอตัวขาวๆนะ เฮ้ยทำไมต้นซากุระเป็นอย่างนั้นน่ะปกติมันจะเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ
ขาวๆไอที่มัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูนี่มาดูนี่
บ้านขึ้น
โอ้โห
ซ้ายและขวา
รู้สึกว่ามีการอัปเดตมากขึ้น เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
ของทำเหี้ยอะไร
ทำไมอะ ผีไม่ค่อยกินข้าวตัวรู้สึกบาง
เอ้าทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ อยากดูผี
ไม่มีกุญแจ
รีบเหรออยากดูผีอ่ะ
อ้าว
ไอตัวดำไอทรยศ
มันผีดีไฟแย่มากมันผอมมันกระบอก
ไอตัวดำมันทรยศเราเว้ย
ไหนนะ
โอ้ ตกใจ
น่ากลัวจังเลย
มันตกใจอะไรเนี่ย
เสียง jump scare มันดังจังวะ
ตัวนี้รู้สึกไม่ดีมาก
คนญี่ปุ่นเหรอ
เสียงการร้องเพลงไม่ยังเหมือนเดิม
อ๋อ
แต่ว่ารู้สึกว่าเขาร้องเพลงใหม่ใช่ไหมพี่บอล
บ้านมุยไง ไอ้บ้านมิโอะบ้าน
ๆไม่เปิดเสียง
เนี่ยเสียงร้องเพลง
จำได้อยู่บ้านมิโอะ
มันรู้สึก เหมือนอุ๊ เฮ้ยเมื่อกี้
โอ้มึงตกใจอะไรก็
T-pose ใช่ไหมน่ะ ปอนเห็นเหมือนกันใช่ไหมผีมัน T-pose
ตัวนี้รู้สึกแย่มากกว่าเดิม
เหี้ย
มาเดี๋ยวขอดู map หน่อย โอ้
เปิดมาอุ้ยแบ็คลูม
โอ้โห ไปเป็นขนมเลยครับ
เสียงอะไรวะทำไมเป็นเสียงคนหัวเราะเฮ้ยร้องเพลง
อ่ะก็มี
ฮ่าน่ากลัวครับ
ตัวผีมาไล่มึงต่อมึงหากุญแจไง
อู้ อู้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  เฮ้ย
ที่ไหน
เฮ้ย T-pose
นี่การขนมเขาไง
ไป
แต่ผู้หญิง
อ้าว
ไปขวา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 
เราจำเป็นรอยไม่ได้เลย
ทางขวา ไปทางเปลี่ยนใหม่ปะซ้าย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  ซ้ายอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้าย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 
ซ้ายหรือขวา ซ้ายซ้ายซ้ายแต่เห็นคน
อะไรแล้วก็
รูปภาพเดิมเลย
ไปขวา
อู้
ขนมชิ้นที่สองได้หายไปแล้ว
มันมาปะ
มันถอยหลังรู้สึกแปลก
ผีกำลังมาผีกำลังมา ระวังด้วยระวังด้วย
โอ้วิ่งเข้าไปเลยได้ไหม
ไอ้ปอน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  เอ้า รู้สึกได้ว่าโอ้อลูมินาติกเหรอ รู้สึกไงบ้างเพื่อนจากการอัปเดตนี้
อืมไม่ ไม่ ไม่รู้สึกอะไรสักนิด
รู้สึกว่ามันดูสว่างขึ้น
โอ้ ตกใจ
ก็ไม่ตกใจบ่อยอย่างนั้นนะ
แค่ตกใจเฉยเว้ยไม่ได้กรีดร้อง กรีดร้องสำหรับตอนที่เสียงมันดังเท่านั้นเว้ยแล้วก็โดน jump scare
น่ากลัวจังเลย
ทางที่คุ้นเคย เอ้ยรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะ ใช่ไหมปอน
ใช่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนมากเลย
ตัวนี้ขยับได้ปะขยับไม่ได้
โอ้โหเสียงดนตรีพร้อมจิตใจพร้อม เราวิ่งได้
อุ้ยตัวนั้นขยับ ตัวนั้นมันขยับ
โอ้มันขยับได้
มันขยับได้มันขยับได้
แล้วพี่ เจอ พ่อมึงถูกหั่นศพแล้ว
บุรุษสาวหินมีจิตใจอย่างนี้เหรอ
โอ้
แล้วก็เราทำไงอะพ่อมึงที่ถูกหั่นศพเดียว
ไหน ดูไงเป็นพ่อเป็นผู้หญิงนะเพื่อน
ผู้ชาย
อู้อู้มันขยับอู้
โอ้ไม่เขาตายด้วยบุรุษสาวหิน
ไม่ได้จอนปอนปอนยายา
เออมาสิมา
บ่อยชื่นใจ
ไอผีโง่
หายหน่อยไหม
งั้นไปแล้วจ้า
ไม่ปวดที
เร็วเร็วปอนวิ่งมาปอนมา
อู้หูแม่งดักหน้าเต็มเต็ม
เออ เดี๋ยวปล่อยช่อนอยู่คนเดียวไป
มันเกรียนมากเลย
เรารีบไปก็
เราไม่ได้เอากุญแจมา
ไม่เขาไม่ต้องการกุญแจแล้ว
จริงเหรอ
อืมสงสัยไม่รอป่าฟ้าแล้วยิงจิกสัก เงา
ระวังนะปอนตัวนั้นขยับได้นะ เฮ้ยตัวนั้นไม่ขยับเหรอ
โอ้เลยไม่รู้สึกเลย
กูไม่เห็นมันขยับได้เกือบทุกตัว
ไปต่อไปต่อ
รู้สึกเหมือนแบบไม่โหลด
ของตัวส่วนใหญ่กูจะเดิน
โอ้โห
อู้เหี้ย
วิ่งวิ่งจิกสักวิ่ง
แม่งเต็มหน้ากูเลยสัสโคตรเยอะอะ
วิ่ง วิ่ง
มึงมาขายของปะเนี่ยไอ้เหี้ย มาเยอะชิบหายเลย
คอลเซ็นเตอร์ไงคอลเซ็นเตอร์ไปต่อเลยเพื่อนนำไปเลย
แถวนี้ร้านขายของไอ้สัส
เหมือนดีไซน์ผีรูปปั้นจะดีขึ้น
ไป
ดีกว่าบุรุษเสาหินเยอะเลย
โอเคถึงแล้ว
เอ้ยตัวนี้มันขยับได้ตัวนี้มันขยับได้อู้หู
โอ้โหไอ้สัส
ปะอูปะอูอูปะตาย
ก็ โอ้โหกูเจอโอ้
ว่า
เล่นอะไรเล่นเกม
อะไรอ่ะ จะทำเหี้ยอะไรอะ โอ้โหชิบหายเลย
อะไร
กูเจอบ้านละบ้านที่มีแม่มึงยืนแอบส่อง
โอ้เสียงเกมมันดูหลอนขึ้น ไอ้ดำรีบเหรอไอ้ดำ
พอรู้ตัวพอเรากันเล่นเกม
เฮ้ยเหี้ย
ระวัง
มึงว้าร์ปอยู่ตรงหน้ากูได้ไงเนี่ย
วัตถุประสงค์หลบหนีโรงแรม
เข้าสู่แบ็กรูมอีกไหม
How did the door have two holes? It didn't make อู้
โอ้โหแม่ง จูออนชัด
รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี
ฉันลืมยับสแกนนี้ไว้ได้ยังไง ถึงกับสะดุ้งถึงกับสะดุ้ง
ต่อไปก็เจอผีเล่นอาคูเลเล่
เอาเลยปอนเพื่อนรักนำเลย
นี่ผีเล่นอาคูเลเล่
อู้
ๆพวกมึงนี่ก็ไม่บอกกูเลยว่ากูเดินผิดทาง
อู้ เกือบไปแล้ว แหลกบ้างตรงนี้ เฮ้ยเขาปรับให้ลื่นขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่ค่อยแหลกแต่ผีตัวนี้ดีไฟดีหน่อย
เขาปรับให้ลื่นขึ้นแล้วนะ ใช่ไหมปอนเขาปรับให้ลื่นขึ้นแล้วนะ
โอ้โหมึงปล่อยผีให้กูเล่มาไล่ตามตูดกู
อืมใช่
มาดูแมปกันดีกว่า
โอ้น่าเสียดายผีตัวนี้มาไม่บ่อย
แมปยังเหมือนเดิมเลย แมปเปลี่ยนแมปเปลี่ยน
เมื่อผีตัวนี้จะเปลี่ยนมาลากข้างล่างแล้วไม่ลากแล้วข้างบน
รอผีก่อนก็ได้รอผีก่อนก็ได้
คอมมอนคอมมอนโอ้เบบี้
เออนั่นน่ะน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
กูเห็นแล้วเต็มหน้าเลย
นี่ไง
ไปเราไปกันดีกว่า
มันอยู่ข้างล่างมันไม่ได้ปีนกำแพง
ตามมาตามมา ถ้าผีมาบอกนะ
โอ้เมื่อกี้โผล่มาเต็มหน้ากูเลย
มาแล้วจะรู้ไหม
ถ้ามันมามันจะซูม
ไปหา
โอ้โหสองที
อาตันดีกว่า
จับสแกนมันดังจังวะ
ตกสองทีแล้ว
โอ้
โอ้
อืม
มันน่าจะแค้นกูเลยอะไรสักอย่างไป
อย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยวนะตรงนี้ตรงเออ น่าจะผ่านเลยทางนี้เพื่อนทางนี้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 เอ้ยมาทางนี้กันเฮ้ยปอนด้านหลังปอน
นะ
ปอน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 ไอ้ฟรีแพะ
ไม่ต้องห่วง ดูว่าว่างๆไกลพ้นแล้ว
ทางใกล้ๆมีให้ไปไม่ไป
เดี๋ยว กูไม่ กูมาอยู่จุดเริ่มต้นมันอ่ะ
เอือตายด้วยกันอย่างพันมิตร
อืม ซ้าย
อ้าวสวัสดีไอ้รอนฟ้าไซตามะ
ขวา
เจอทางออกแล้วเพื่อนแต่ขอจะไม่เข้าแล้วกัน
ซ้าย เหี้ย
ทรยศ
จำได้ว่าจีนอตายแล้ว
เนี่ย
เขาเรียกว่าทรยศ
ตรง ซ้าย
อ้าวนี่เข้าสู่แบ็กรูม
เข้ามาทำเหี้ยเลยนะ
ด่านแรกก็ยังง่ายๆอยู่
ใจจังเลย
ใช่ไหมอย่าเพิ่งออกอุ้ยตกใจ